ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปเที่ยวตลาดนัดปากเนตรนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลบางจากครับ ก็พาไปเดินดูบรรยากาศดูครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆ1 ทุ่มนะครับ ก็แสงอาจจะน้อยหน่อย ประมาณ6 โมงเย็นกว่าๆเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศตลาดปากเนตรดูครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตลาดเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดปากเนตร อยู่ที่ตำบลบางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็คนเยอะครับให้ดูบรรยากาศด้านหน้า ก็เป็นตลาดนัดนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็มีผลไม้ครับ บรรยากาศ ตอน6 โมงเย็นกว่าๆครับ นี่ครับ ของกินมีเยอะครับซูชิก็มีครับ นี่บรรยากาศ นี่เฟรนช์ฟราย ครับ พาเดินดูบรรยากาศข้างในครับ นี่ปลาย่างก็มีครับ น่าทานปลาย่างนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ อ๋อ30นี่ครับ ผมมาขายตลาดทุกวันไหมปลาย่าง ฮะ มาขายที่นี่ทุกวันไหม อ๋อทุกวันนี่ครับ ก็แวะมากันได้ครับ บรรยากาศ ตลาด นี่ครับขนม ลูกชิ้น นี่ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรแล้วครับเนี่ย
เมาข้าวเมา
ข้าวเม่าภาษากลางเขาเรียกข้าวเม่าเหมือนกันนะ
ข้าวเมา ข้าวเมาข้าวเมา
อ๋อนี่ครับขายที่ตลาดปากเนตรทุกวันไหมครับ
ขายอาทิตย์หนึ่ง4
อ๋อ
วัน
อ๋อแต่ตลาดนัดนี่ก็เปิดทุกวันไหม
ก็ไม่เปิดทุกวันเปิด4 วันอาทิตย์หนึ่ง4 วัน
อาทิตย์
มีวันอาทิตย์วันอังคารวันพฤหัสวันศุกร์
อ๋อครับก็แวะกันมาได้ทอดมันของป้าอะไรครับชื่อเล่น
ป้าใหญ่
ป้าใหญ่อ๋อนี่ครับสูตรของป้าเองนะ
ค่ะ
นี่ครับใครแวะมาชิม
ขายเนี่ยป้าขายอยู่60 ปีแล้ว
พอ60 ปีแล้ว
เนี่ย60ป้า70 ปีแล้ว
เป็นคนนครศรีธรรมราชโดยกำเนิด
ครับครับ
โอ้ครับนี่ครับพ่อของเราขายอะไรบ้างครับขนมเยอะนะ
มีขนมหลายอย่าง
โอ้นี่ครับ
ขนมตาบอดขนมกวน
โอ้
ขนมเปียกปูนหน้ากะทิ
อืมครับ
ขนมโค
โอ้
มีอมราด้วย
นี่ครับ โอ้นี่ครับ
มีข้าวเม่ามีหัวมันทอดมีไก่หง
โอ้ครับ
มีลูกเห็บ
โอ้ลูกเห็บก็มีนี่
ใครอยากทานมาทานได้
แวะมากันได้อาทิตย์หนึ่ง4 วันนะเปิด
ครับครับอาทิตย์4 วันครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศ นี่ตรงนี้ก็เป็นโซนของสดนะครับ ตลาดปากเนตร นี่ก็พวกปลา นี่ครับปูดำไม่ใช่ปู นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารสดเดี๋ยวไป พาเดินดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ด้านหน้า อ๋อนี่ครับ ร้านนี้ไม่ไก่ทอด อ๋อนี่ครับก็ขายดีนะใกล้ๆจะหมดแล้ว อ๋อนี่ครับ ขายที่ตลาดทุกวันไหมสิ ทุก4 วันนะมาสัปดาห์ละ4 วัน นี่ครับ บรรยากาศ นี่ ก็เหลือมาเยอะแล้วครับแวะกันมาซื้อได้ เรียบร้อยครับ นี่ครับมาเดินฝั่งนี้ดู ผลไม้ นี่แสงอาจจะน้อยหน่อยครับตอนนี้ กลาง ใกล้จะค่ำแล้วครับบรรยากาศ
ไปถึงรับแล้ว
ก็คึกคักครับ นี่ นี่พวกของแห้งอาหารแห้ง นี่ครับ พวกของเยอะครับ
ไม่รอยยกกันนะนี่สิ
นี่ปลา โอ้อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับตัวใหญ่จัง
อ๋อเขาเรียกปลาทูกัง
อ๋อปลาทูกัง
ปลาทูกังแห้ง
อ๋อปลาทูกังแห้งนะ
ปลาทูกังแห้งดูผักชีสิคะสวยสวยนะคะผักชีสวยมากเลยค่ะนี่พรีเซนเตอร์นะคะสวย
โอ้ แม่ อ๋อแม่ค้าชื่อเล่นชื่อคุณพี่อะไร
อ๋อพี่ถั่วค่ะ
พี่ทัวร์อ๋อขายที่ตลาดปากเนตร
จ้า
สัปดาห์ละ4 วันยังเขาเปิด
จ้า4 วันน้อง
อ๋อตั้งแต่กลางวันเลยไหมเขาขายเนี่ย
ตั้งแต่ตอนเย็นครับผม
พอประมาณเย็นๆเนาะใครจะมาเพราะของเราขายผักเนาะเน้น
ครับผม เนี่ยขายผักแม่ค้าขายผักอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้แม่ค้าขนมครกค่ะ
ขนมครกอ๋อครับแต่
หมดแล้วค่ะขนมครกหมดแล้ว
วันนี้ก็คือมาช่วยกัน
ใช่ค่ะมาอ้อรอ
อ๋อครับนี่ครับ
โอเคค่ะ
แวะกันมาได้ขอบคุณครับ
จ้า
นี่ครับเดี๋ยว ปลา นี่บรรยากาศรอบๆอันนี้ก็ขนม นี่ครับ อันนี้ก็กุ้งทอด นี่ครับ ร้านกุ้งทอดรสเด็ด อ๋อเราขายกุ้งทอดที่ตลาดตัวนะพี่
ค่ะ
อันนี้ขายกุ้งทอดอย่างเดียวไหมเขาเรียกทอดมันกุ้งหรือเปล่า
ค่ะอันนี้ทอดมันกุ้งค่ะแต่อันนี้ทอดกุ้ง
อ๋อ อ๋อทอดกุ้งกับทอดมันกุ้งจะต่างกันก็คือนี่ทอดกุ้งโอ้ครับ
ใช่ค่ะ
ขายที่ตลาดปากเนตรทุกอาทิตย์ไหมพี่
ค่ะวันตลาดค่ะ
อ๋อ นี่
อันนี้ปลาทอดอร่อยนะคะ
โอ้ปลาทอดนี่ครับ
วันนึงขายดีนะถ้าเศรษฐกิจดีๆขายดีมาก
อ๋อแต่ดูแล้วน่าจะขายดีอยู่ร้านที่นี่ครับน่าอร่อย ปลาทอดกุ้งทอดเนาะแล้วก็ทอดมันกุ้งอันนี้หมึก
ค่ะ ค่ะ ปลาหมึกทอดค่ะโลละ5 บาท
อ๋อปลาหมึกทอดนี่ครับ ก็จะ
ขายดีค่ะแม่ค้าสวย
สั่งไปทอดตามมันก็ได้เหมือนกันนะ
ได้ค่ะรับเมื่อก่อน
นี่ตามเบอร์นี้นะใช่เบอร์นี้อยู่ไหม 0980307832
7828นะ
7828 0980307828
เหมางานเมื่อก่อนรับเยอะ
ชื่อเล่นชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชื่อพี่การก็ได้พี่รวยก็ได้มีสองชื่อ
พี่การ อ๋อครับครับดูแล้วทำเก่งเนี่ยหลายอย่างเมนูทอด เพราะมันหายากนะทั้งปลาทอดกุ้งทอดเดี๋ยวนี้
คะ
นี่ก็อยากชิมก็แวะมาที่ตลาดปากเนตรได้
ค่ะ
นี่ครับคนนครโดยกำเนิดไหมคะ
ค่ะเกิดที่นี่ค่ะแถวนี้แหละบ้านอยู่นี่
อ๋อ คนนครดั้งเดิมก็ส่วนใครจะแบบเหมาเยอะๆก็โทรตามเบอร์เมื่อกี้ได้นะ
ได้ค่ะ
เผื่อใครมีงานมีอะไรช่วงปีใหม่
ค่ะ
นี่ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ต้องตกที่นั่งลำบาก
นี่ก็ร้านน้ำอ้อยสด
โอ้ยคั้นสดเลยครับ
โอ้สดๆเลยนะคั้นกันนี่ครับ
สดๆเลยครับพี่
โอ้ มาขายที่ตลาดทุกอาทิตย์ไหมหรือว่าทุก
ก็วันตลาดครับวันที่มีตลาด
อ๋อสัปดาห์ละ4 วันนะที่เขาบอก
ก็มีครับผม
ประมาณ นี่ครับนี่ครับบรรยากาศตลาด ครับโอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศตลาดปากเนตรตำบลบางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ